ชมรมวิ่งเปี้ยวจังหวัดอุดรธานีพร้อมคณะเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา ชมรมวิ่งเปี้ยวอุดรธานีพร้อมคณะได้เข้ารายงานตัวอย่างเป็นทางการโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและท่านผู้ใหญ่ฝ่ายกีฬาต่างได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ทีมงานทุกคนต่างมีกำลังใจอย่างเหลือล้นที่จะได้สร้างความดีให้กับจังหวัดต่อไป Hot Line News ข่าวราชบุรีรายงาน
หลวมมากๆ นี้เรามาพัฒนากติกาขึ้นมาใหม่ให้ดูเป็นสากล ออกแบบสนามการแข่งขัน นะครับ แล้วก็มีการแข่งชิงแชมป์ประเทศไทย ปีนี้จะปีที่5แล้วครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานประเทศ
อันนี้อยู่ภายใต้สังกัดอะไร
กระทรวงมหาดไทยครับ
พอให้ทางท่องเที่ยวประสานช่วยก็ได้ยินดี หรืออยากจะจัดแข่งกันทักทุ่งศรีเมืองจัดได้ก็จัดเอายินดีเต็มที่เราเป็นเมืองกีฬาอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นเงื่อนไขที่เป็นข้อบังคับ แต่ระมัดระวังอย่างเดียวเรื่องที่ต้องห้ามหรือเรื่องที่มันจะไม่นั่นประเด็นจะพันไปถึงชมรมสมาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้พอขึ้นหัวว่าสมาคมโน่นชมรมนี่ขอพบเนี่ยหลายคนเขาสะดุ้งไปก่อนนะ มันตั้งสมมติฐานบางทีมันมีเงื่อนไขแอบแฝงเยอะแต่ถ้าของเรามาอย่างนี้มันไม่มีปัญหาหรอกนะ
ค่ะท่านค่ะ
ครับ
มีอะไรก็
ที่มีอยู่ก็คือวิทยาลัยการกีฬาที่เขาก็อยาก จะเอาเข้าไปสู่ในเรื่องของ วิชาพละค่ะ ก็เลยต้องให้มาแนะนำตัวก่อนเพื่อที่จะขออนุญาตขอคำชี้แนะจากทุกท่านนะคะน้องเขาจะได้เดินงานถูก
ถามข่าวไปครับว่ามีคนสนใจเยอะไหมทีมโรงเรียนสนใจเยอะไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเอาจำนวนถ้าเยอะเนี่ยเขาโอกาสที่จะบรรจุเยอะ
ค่ะ
ได้เยอะครับ แต่นี่จะเป็นการส่งเสริมเด็กให้คนสนใจที่จะ
วิ่ง
มา ทำการ
ครับ
ชนิดนี้เพิ่มขึ้นนะครับทั่วประเทศเพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ย กีฬาในสพทเนี่ยเขาจะมุ่งไปทางนี้เยอะเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
ทางรายการนี้เยอะเหมือนกันครับ
ครับ ปี64มาจัดที่บึงกาฬครับ ชิงแชมป์จังหวัดบึงกาฬ ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีโรงเรียนมาเยอะ แต่พอจัดแข่งจริงๆ มีโรงเรียนมาถึง107โรงเรียนเลยครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรื่องโรงเรียนไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ เป็นห่วงเรื่องการส่งเสริมมากกว่า การส่งเสริมในจังหวัดต่างๆครับ แต่เราก็ไม่ได้ขอเรื่องเงินเนาะ เราอยากให้ส่งเสริมเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนรู้จักใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับของการกีฬาถ้าจะเอากีฬาวิ่งเปรี้ยวบรรจุเข้าไปสู่ระดับเยาวชนแห่งชาติ หรือว่ากีฬาแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องประสานกับการกีฬา
ค่ะ
ส่วนกลาง
ค่ะ
เพื่อขอบรรจุชนิดกีฬาวิ่งเปรี้ยวเนี่ย
ค่ะ
ให้อยู่ในรายการของการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคม การกีฬาแห่งประเทศไทยพิจารณาแล้วเห็นว่ากีฬานี่โอเคคนดูเยอะค่าใช้จ่ายน้อยหรือองค์ประกอบต่างๆสมเหตุสมผลเขาก็จะบรรจุ
การกีฬาแห่งชาติที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
เขามีอยู่ 17 สาขาทั่วประเทศอันนี้ถึงจะ ได้บรรจุเข้าไปเป็นหลักสูตรในการสอนค่ะ
ครับ
ถ้าติดต่อท่านอธิการที่นี่ก็ ท่านเป็นผู้บริหารพื้นที่แต่ถ้าจะเข้าหลักสูตรต้อง
ต้องไปส่วนกลาง
ส่วนกลางค่ะ
ครับอืม